That little mouse, cause I'm an albatross. I'm an albatross.
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมหนึ่งร้อยล้านคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Brawl Stars อีกแล้วนะครับซึ่งก็อยู่กับ brawler ที่มีชื่อว่าแม็กนั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจับมากับเพื่อนในเกมนั่นเองนะครับชื่อว่าอ่าชื่อยาวอะแฮปปี้อะแฮปปี้โนสองแล้วกันนะ อ่ะเออโอเค ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็เล่นกับแฮปปี้นี่แหละเอ้ยไม่ใช่ดิดูดูเพื่อนดูเพื่อนนั่นแหละเออผมดูดูแฮปปี้นั่นเองนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกเลยว่าผมจะเล่นกับเขาสามเกมนะในการอัดคลิปอะ <coughs> มาดูกันเลยว่า จะไหวหรือเปล่าอืมแน่นอนว่า <coughs> ไม่ว่าผมจะเล่นดีหรือกากนะครับผมก็จะเอาลงอย่างแน่นอนนะครับอ่า โอเคครับโดนลุมแล้วครับ ชึบ โอเค อ๋อ อ๋อ ใจเย็นไว้พวก ใจเย็นไว้พวก <laughs> ตอนนี้พี่สั่นนิดนึง <laughs> เอาดิก็มาดิ เฮ้ยเฮ้ยโดนลุมเฮ้ยเฮ้ย ต้องวิ่งแล้วล่ะเพื่อนไป <laughs> กลัวเราต้องวิ่งแล้วล่ะเพื่อนเออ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 โอ้ยเกือบ เฮ้ยมึงมึงทำอะไรเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันเยอะเกินไปเฮ้ยเยอะเกินไปว่ะโอ้โอ้ โอ้ โอ้พระเจ้า เยอะใช่ไหม โอ้ว้าวว้าวเลย เยอะเกิน เยอะ เยอะที่อาย เออ โดนลุมอีกแล้ว โอเคมาเกมที่สองลุย อืมมา บอกเลยว่าใครที่อยากเล่นกับผมนะครับบอกเลยว่า มากูพร้อมแล้วอ่ะฮะอ่ะฮะน่ะที่เชิญมาบ่อยๆน่ะเออ <coughs> อยากเล่นกับผมก็จัดให้เดี๋ยวเชิญมาอีกครั้งเดี๋ยวผมจัดให้เลยอ่ะฮะนะคนชื่ออาฮะนะโอ้โห เชิญซะโอ้โห เชิญซะแบบ เชิญซะกูกลัวเลย เชิญเอาเชิญเอา โอ้โห อามา โอเคครับ <coughs> ถ้าเกิดผมเล่นกากเนี่ยก็ต้องขออภัยเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับอืมถ้าเกิดทำให้เสียถ้วยอ่ะ <laughs> โอเคมา โอเคลุยเลยเปล่าเพื่อน เดี๋ยวพี่จะสอนเชิงไป อ่ จังหวะนี้ครับเรียบร้อยแน่ๆงั้นเอ้ยเอ้ยมันเชิงกับกูอ่ะเอ้ยโอ้มันเชิงกับกู เอาแล้วครับแฮปปี้ของเรา เฮ้ยไม่ยังไว โอ้ยแฮปปี้โดนโดนแล้ว เอาแล้วก็วิ่งไปกับเดิมแล้วแฮปปี้กู อืม ไหวอยู่ไหวอยู่ <coughs> มาเล่นดีๆแล้วไอ้เหี้ย กูว่ากูไม่เข้าแบบมั่วๆแล้ว <coughs> เดี๋ยวแฮปปี้เขาจะร้องเอาอะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาทำให้ตายก่อน โอเคโอเค โอเคสัตว์มึงเกินไปว่ะเฮ้ย โอเคเดี๋ยวจะมาตายแล้วอยากวิ่งเล่นว่ะเพื่อน หืม แหมข้างนอกชุมเลย <laughs> พวกแม่งทำอะไรกันวะ นี่กูมาอัดคลิปแต่มาดูเขาเล่นเนี่ยนะ <laughs> โอ้โอ้พระเจ้า นี่คือเกอเกอ เกอเกอดูคนเล่นเนาะ นี่มันดูคนเล่น อี พี สองโอ้ย รู้ดีนักนะพวกมึงเนี่ย เอาละครับเหลือสามทีมแล้วครับตอนนี้อุ้ยเช็คดีด้วยอืม อียิงไม่โดนใครเลยนะมึงอะนี่ไง เอ้ยชืบชืบชืบแตกเลย มึงจะสู้สองหนึ่งได้เหรอวะพลังสามัคคีด้วยไม่ใช่พลังหมาหมู่ เอาที่หนึ่ง เป็นไง พลังสามัคคียังไม่พอเจอพลังม่วงเข้าไปเนี่ยไอ้เหี้ย อืมเป็นไงงงไปเลยดิ โอเคเกมสุดท้ายมา โอ้โห เอ้ยเลิกขำเลิกขำไม่เหี้ยเดี๋ยวเป็นบ้ากันพอดี โอเคเกมที่สามมาอือหือผมบอกเลยว่าถ้าเล่นกับ คนเนี่ยผมผมไม่อยากตัดผมไม่อยากตัดคลิปเท่าไหร่นะอืมถ้าเล่นคนเดียวต้องตัดคลิปดิ <laughs> จะได้เห็นความเทพ <laughs> เออโอเค มา คือเออผมลืมบอกไปนะครับพลังดวงดาวที่ผมเอามาเนี่ยเป็นพลังดวงดาวที่เวลาเดินเนี่ยถ้าไม่ตายมันจะเพิ่มเองนะครับ <coughs> ดูดู ไม่ต้องห่วงเลยเวลาที่ผมเดินเนี่ยผมได้ถ้าไม่ตายอยู่แล้วนะครับเกมทุกเกมอ่ะ <laughs> อืมอืมแล้วถ้ายิ่งยิงโดนเนี่ยถ้าไม่ตายก็ยิ่งได้ไวขึ้นนั่นเองนะ แหมบอกเลยวิ่งมันนะ <laughs> ที่กูแตกไวก็เพราะวิ่งไปหาพวกมันนี่แหละ <laughs> อืม รู้ดีนักมึงไงรู้ดีนักนะมึงอ่ะ รู้ดีนักนะรู้ดีนักนะรู้ดีนักนะ เอาไงเพื่อน เจ้าเหรอ โอเค นี่ไงนี่ไงนี่ไงเออเสือซุ่มเนียนนะ จะรอดักเหยื่อดิมึง ออกมาเล่นเล่นข้างๆดีกว่านะเชื่อผมเนี่ย ถ้าเจอดาลีนเข้ามาใกล้ๆนะโอ้กูบอกเลยครับใครก็ไม่รอด ต่อให้เก่งแค่ไหนมึงก็ไม่รอดแน่นอนนะ โอ้ นี่ไงนี่ไงอุ้ย ดูทีมมันเนี่ยแม่งมีแต่ตัวเข้าหาทั้งนั้นเลยว่ะส่วนเรามีอะไรฮะมีแต่ skill วิ่งหนีทั้งนั้นเลย เอาดิมึงเข้ามากูหนีแน่ๆอะกูบอกเลยเอ้าจังหวะนี้ตัวฟรีมาครับนี่ไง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 ไอเวนนี่หมดท่าไปตายแล้วใช่ไหมฮะหมดมุกแล้วใช่ไหมฮะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นไว้พวกใจเย็นไว้พวกเฮ้ยกูล้อเล่นนะเพื่อน อย่าอย่าโกรธกันดิเฮ้ย นี่ไงนี่ไงมานี่มานี่มานี่นี่กูล่อมันมาแล้วเนี่ย จัดการมันเลยพวกเฮ้ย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 เออเออเออเอาเฮียกูทำอะไรวะเนี่ย ไอ้สัตว์ โอ้โคตรเฟลเลย โอเคเกมนี้ผมว่าผมประมาณนี้ดีกว่านะครับ โอ้ยขึ้น ขอบคุณ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังลาบเลยเกมเมื่อกี้ เอาละ ก็สำหรับคลิปนี้ว่าผมแค่นี้ดีกว่านะครับเล่นกับเอ่อเฮสเตอร์แฮปปี้หรือเปล่านะถ้าชื่อเขา ผมบอกเลยว่า คนนี้เนี่ย ถ้าเขามีพลังสิบเนี่ยน่าจะเล่นดีกว่านี้นะ เพราะว่าเอ่อยังไงดีอะเขาพลังเจ็ดอยู่นะผมผมให้ดูนะพลังเจ็ดอยู่ น่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะเพราะว่าถ้าพลังสิบเนี่ยมันจะมีอะไรที่เยอะแยะเลยสำหรับเจ้าตัวเซิร์ชนะแถม damage ก็แรงขึ้นด้วยอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมว่าผมประมาณนี้ดีกว่านะครับไว้ครั้งหน้าผมจะมาเล่นกับเขาใหม่นะสำหรับ Hester Happy นั่นเองนะครับอืมเดี๋ยวผมขอบอกเขาก่อนนะ อ่ะไปแล้วนะขอให้สนุกนั่นเองนะครับอืมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็แค่นี้ดีกว่านะครับพบกันใหม่คลิปหน้า see you next time